สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแก้มคิ้วค่ะ วันนี้แก้มนะคะก็จะมีสิ่งแบบว่ามีของขวัญนะคะน่ารักน่ารักไม่ใช่ของขวัญสิเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ทุกคนซึ่งน่ารักโอคิคุมากเลยนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนั่นเองเย้ ก็จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงของเราก็จะเป็นอะไร แต่ตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนทายมาก่อนนะคะว่าสัตว์เลี้ยงของแก้มเนี่ยคืออะไรนะคะ คอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะคะ ทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกดหยุดคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยตอบนะคะ ตอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะ ก็คือแมวนั่นเอง เย้ เป็นแมวที่เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะคะ แล้วแก้มจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะคะ ก็จะมีเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะคะ ทุกคนซึ่ง ได้มา2ตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็ตั้งชื่อให้แล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เป็นสีขาวตาสีฟ้านะคะ สวยมากๆแล้วก็น่ารักมากๆแถมคีออนด้วยนะคะ ทุกคนจะน่ารักขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะทุกคนไปนะคะทุกคนก็คือโฉมหน้าแมวของเรานั่นเองนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย มันกำลังนอนอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรา นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่า มีตัวไหนเป็นตัวผู้กับตัวเมียบ้างนะคะ ทุกคนดูกัน น่ารักมากๆเลยทุกคนไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็คือโฉมหน้าแมวของเรานะคะ นี่เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวผู้นะคะ ชื่อคอมนั่นเอง ส่วนตัวผู้ส่วนตัวเมียนะคะ ก็จะเป็นนี่ตัวนี้เลย ก็คือตัวเมียนะคะ ทุกคนชื่อว่าม่อนนั่นเอง ก็รวมกันเป็นคอมมอนนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคน โอ้โหนอนซบไหล่กันเลยนี่ ตัว ยังไม่ตื่นเลยทุกคนนี่กำลังนอนอย่างมีความสุขเลย โอ้น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้แก้มก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ตื่นเลย ถ้าตื่นแล้วนะคะ แก้มก็จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ก็จะเป็นคลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบว่าพวก รีวิวของเล่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ วันนี้ก็มารีวิวสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแค่แบบว่าแนะนำตัวนะคะ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ